เอาละครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับในการเติมเกมนะครับสำหรับ เอ สาม Still Alive นะครับเราจะเห็นราคานะครับในการซื้อไดอาทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นราคาไดอาทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นราคาเงินบาทนะครับทางด้านซ้ายนะครับเราจะเห็นสมมุติว่าเป็นแพ็คใหญ่นะครับราคาไดอานะครับอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ไดอาเนี่ยใช้เงินจำนวนนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในการเติมบอกเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองนะครับเติมกับ OverTopup ครับถูกและก็ราคาปลอดภัยเอาละครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่เล่น เอ สาม อยู่แล้วกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมใหม่แล้วกันนะตอนแรกผมว่าผมจะไม่ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ เอ สาม แล้วนะ แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องอืมนั่นแหละนะได้เข้ามาสู่วงการแล้วนะครับผมเพื่อนก็รีบหาแลกกันนะครับอ่าตอนนี้ก็รอราคาเหรียญเปิดแล้วกันนะตอนนี้ก็ให้แลกแล้วนะครับเมื่อคนไหนที่ถามว่าให้แลก แร่วันไหนนะครับตอนนี้ก็เปิดให้แลกแร่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการแลกก็แลกในมือถือนะแลกในคอมไม่ได้นะครับก็เพื่อนๆเข้าไปที่อ่ะเข้าไปที่ตรงร้านค้านะครับผมแล้วก็ไปลงถลุงได้นะครับนี่นะจำนวนการแลกตอนนี้นะครับอัตราการแลกเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับสำหรับก้อนแร่เนาะ เราก็สามารถคราฟนะครับผม ได้หนึ่ง เหรียญนะครับ อินเดเทียมเนาะเออได้หนึ่งเหรียญอินเดเทียมนะครับโดยการใช้ไดอาแดงนั่นเองนะครับอ่าตัวไดอาไดอา red นะครับเราสามารถซื้อได้ต่อสัปดาห์เนาะหนึ่งร้อยนะครับผมและก็สามารถเข้าไปซื้อที่ ตรงเว็บไซต์นะครับร้านค้าได้นะครับนี่นะนี่ Red Diamond นะครับเพื่อนๆสามารถกดมาซื้อตรงนี้ได้นะครับตลอดเวลาเลยนะตรงนี้ไม่มีจำกัดนะครับแต่ว่าถ้าในเกมเนี่ยจำกัดหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่าหนึ่งอาทิตย์ต่อครั้งนั่นเองเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ละกันนะครับผมกิจกรรมที่ผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือกิจกรรมผ้าคลุมนั่นเองนะครับเพิ่งเข้ามานะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเข้ามาตรงที่รูปลักษณ์ก็ได้นะครับเราจะเห็นผ้าคลุมต่างๆนะครับอ่านี่นะผ้าคลุมต่างๆนะครับ เวลาเราจะดูนะครับซึ่งผ้าคลุมเนี่ยมันจะให้ค่า CP เราเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับถ้ายิ่งเราอัพ เปิดใช้นะครับระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่นะเราเห็นระดับสามนะครับระดับ สี่ระดับห้านะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ ตรงค่าพลังนะครับ เพื่อนจะเห็นเนาะอ่าสมมุติว่าผมไป ทำสูงสุดได้แค่ระดับหกนี้นะครับมันใช้ผ้าคลุมนะครับผ้าเขียวนะ อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบจำตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาผ้าเขียวแล้วกันมันจะใช้แร่นะครับอินเนเทียมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเอออันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนนะครับการตัดสินใจนะบางคนมีแร่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับไปทำผ้าคลุมเท่ๆกันได้อ่าเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะครับร้านค้าเนาะปึ๊บอ่าแล้วก็ร้านค้าตรงนี้นะครับ นี่นะร้านค้าอินเนเทียมนะครับปุ๊บ เข้ามาตรงนี้นะครับผมสามารถซื้อได้นะครับ รายวันก็คือวันละสิบถุงนะครับเราจะเห็นตรงนี้เนาะ หนึ่งถุงนะครับก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเอาผ้าเขียวสิบหรือว่าเราจะเอาผ้าขาวนะครับห้าสิบเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะทำขั้นไหนนะครับผมจะทำขั้นเขียวนะครับหรือขั้นสี่นั่นเองนะผมจะเอา CP ขึ้นมาสักประมาณนั้นแหละประมาณนั้นพอครับผมใช้เยอะไม่ได้ครับ แร่น้อย <laughs> ก็หมดไปประมาณ หมื่นหกพัน นะครับอ่ะเราสังเกตตรงนี้เนาะต้องใช้ประมาณสามสิบนะครับผมถึงจะทำขั้นสามได้นะปุ๊บอ่าโอเคนะถ้าสมมุติว่าเราแลกผ้าเขียวมานะครับเราสามารถมาแยกส่วนได้นะครับ เป็นผ้าขาวนะเราจะได้ผ้าขาวอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอเค หรือเราแลกผ้าขาวมาเราก็มาทำการแลกเปลี่ยนได้นะครับให้เปลี่ยนผ้าเขียวได้เนาะโอเคการแลกเปลี่ยนผ้าเขียวก็ตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยแลกเปลี่ยนของใช้อย่างนี้ก็ได้นะ นี่นะเรามีผ้าขาวนะครับอ่า มันใช้ผ้าขาวสิบนะครับผมสมมุติว่าอย่างนี้นะ มันก็เห็นไหมถ้าเป็นผ้าเขียวนะครับ ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นผ้าขาวนะเวลาเราจะทำเป็นผ้าเขียวเนี่ยเห็นไหม อ่ามันใช้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มันได้แค่สิบห้านะครับมันคนละครึ่งเลยนะ อันนี้คือวิธีที่ผมแนะนำก็คืออย่าไปซื้อ อย่าไปแลกเป็นผ้าขาวนะครับแล้วเอามาทำเป็นผ้าเขียวนะครับมันไม่คุ้มนะเพื่อนๆให้ไปแลกตอนซื้อกล่องมาแล้วมากดรับเป็นผ้าเขียวเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะมันจะคุ้มกว่านะครับถ้าเพื่อนๆไปเปิดกล่องแล้วไปแลกเป็นผ้าขาวนะครับเวลาเราจะรวมเป็นผ้าเขียวเนี่ยไม่คุ้มนะครับ แนะนำตรงนี้เนาะมันหนึ่ง หนึ่งต่อสิบนะครับผมมันจะขาดทุนนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมผ้าคลุมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมว่าจะไปหา กิจกรรมอาจจะไปหาผ้าคลุมยังไงนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ได้ทำคอนเทนต์นะครับทีนี้ก็น่าจะได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เอ สาม นะครับรอโยกังมานะครับผมอันนี้ก็น่าจะทำยาวๆนะครับตอนไหนที่ผมมีคอนเทนต์ดีๆนะครับผมก็จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับเดี๋ยวเราจะเล่น เอ สาม นะครับไปยาวๆนะครับจนกว่าโยกังจะเปิดละกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละกันครับ